กลับมาพูดคุยในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะคุยกันเรื่องเลือกเพศของลูกน้อยอ่าโอ้โหเป็นศาสตร์ความรู้ใหม่ที่พี่ตั้มเขาบอกมาเลยนะคะ
ครับผม
ว่าเดี๋ยวนี้เขาเลือกได้แล้วค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะนายแพทย์พฤหัสจันทร์ประภาพหรือว่าคุณหมอป้อมของเรานั่นเองค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณหมอค
สวัสดีครับ
หมอปั้มครับสวัสดีครับ
ะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณหมอมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาขอคำปรึกษา
ครับ
มันก็หลายเรื่องเนาะคือเรื่องตั้งแต่หนึ่งจะมีลูกไม่มีลูกเดี๋ยวนี้เขายิ่งแบบ
อะไรยังไงครับ
advance เข้าไปใหญ่คือ
อืม
กำหนดเพศของลูกได้เลย
เลือกเพศ
อืม
มีเยอะไหมคะคุณหมอ
มีครับมีก็คือเอ่ออย่างที่ทราบกันเดี๋ยวนี้การการมีลูกเนี่ยสักคนหนึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็
อืม
ครับ
ลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคิดจะมีก็มีนะ
ครับ
อ่
ครับ
ครับ
า
แล้วก็เพราะนั้นก็เลยหลายคนคิดเยอะ
ค่ะ
คิดเลยไปถึงว่างั้นถ้าเป็นไปได้อยากมีเพศชายหรือเพศหญิงเพราะว่าบางคนอาจจะเคยมีลูกชายมาแล้วเยอะ
อืม
ครับ
อืม
ในครอบครัวไม่มี
ครับ
ผู้หญิงเลย
ลูกลูกผู้หญิงเลยก็ก็ต้องการจะเลือกเพศอะไรอย่างนี้ก็มี
อืม
วางแผนเป็นเรื่องของการวางแผน
ใช่
อ๋อค่ะคุณหมอแล้วเพศไหนที่เขาอยากได้เยอะสุด
ครับผม
อ่ะเอาว่าผลสำรวจของคนไทยดีกว่าว่าตอนนี้ประชากรคนไทยเนี่ยประมาณหกสิบหกล้านคน
ค่ะ
ครับ
ให้คุณมดทายว่ามีคนผู้ชายสักกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงสักกี่เปอร์เซ็นต์
มดว่าผู้หญิงผู้ชายสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงไหม
อืม
ตอนแรกก็ตอนแรกตอนแรกเห็นเยอะนะฮะแต่จริงๆก็สัดส่วนก็จะประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดสอง เท่าก็คือผู้ชายประมาณสามสิบเอ็ดล้านผู้หญิงนี่สามสิบห้าล้าน
ครับผม อ๋อ
แต่ตัวเลขนี้มันจะถ่างออกไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
ครับ
จากที่เขาคาดกำหนดไว้
แล้วเกิดมาเป็นชายกลายมาเป็นหญิงอีกยัง
ถ่างจะเป็นยังไงครับ
อ่าอันนั้นอันนั้นยังไม่นับ
ไม่นับ
ยังไม่นับ
แย่งตลาดกันสุดฤทธิ์นะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แม้แม้กระทั่งตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันก็ออกมาต่างกันละ
อืม
โอ
ครับ
ครับ
ที่คุณหมอบอกว่าจะถ่างขึ้นไปจะเป็นยังไงครับสุภาพ
้
ก็คือผู้หญิงก็จะมากขึ้น
สตรีจะเยอะขึ้น อ๋
มันเป็น
ผู้ชาย
อ
เพราะอะไรคะคุณหมอ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่าผู้ชายนี่อาจจะใช้ชีวิตโชกโชนหรือเปล่าคือส่วนหนึ่ง
ครับ
อยู่ได้อยู่ได้สักได้สักพักหนึ่งอาจจะมีประสบอุบัติเหตุอะไรส่วนนั้นด้วย
อ๋
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อ
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ชายจำนวนเด็กผู้ชายที่ที่ออกมาเนี่ยอันนี้ยังไม่มีสถิตินะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะอาจจะน้อยกว่านะครับ
อืม
จริงๆเพศบุตรเนี่ยมันถูกกำหนดโดยจริงๆถ้าจะพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือกำหนดโดยชนิด
ครับ
โครโมโซมอะ
ของสเปิร์ม
อ๋
ครับ
อ่าสเปิร์มนั้นเป็นสเปิร์มหญิงหรือสเปิร์มสเปิร์มชาย
อ อ๋
ครับ
เพราะว่า
อืม
อ
เพราะว่าเรารู้ว่าการจะมีบุตรได้นั้นจะต้องมีการปฏิสนธิใช่ไหมฮะรวม
ค่ะ
ครับ
กันระหว่างเชื้อของผู้ชายก็คืออสุจิกับหรือสเปิร์มกับไข่ของของคุณแม่ซึ่งเป็นเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นสเปิร์ม Y
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นสเปิร์มผู้ชายพอไปรวมกับไข่ของคุณแม่ก็กลายเป็น เอ็กซ์ วาย ก็คือเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
อ่า
แต่ถ้าถ้าตัวเชื้อนี่เป็นเป็นสเปิร์ม
สเปิร์ม X
X หรือของผู้หญิงไปรวมกับไข่ของแม่ก็จะกลายเป็นเด็กผู้
ครับ
ผู้
หญิง
เป็นเอ็กซ์
หญิง
เอ็กซ์ ก็เป็นผู้
ประเด็นก็คือ
อ๋อ
ครับ
ว่า สเปิร์มที่ที่เป็นเชื้อตัวผู้ชายเนี่ยจะมีขนาดเล็กว่องไวกว่า
อืม
ครับ
ในขณะที่ตัวตัวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะอ้วนแล้วก็วิ่งช้ากว่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นักวิทยาศาสตร์เขาไปทำการทดลองเลย
อืม
อ่อนแอตั้งแต่มาเลย
ใช่เขาเขาไปพูดง่ายว่าไป แล้วเอาไปไปทดสอบไปวิ่งแข่งกันในสภาพต่างๆแล้วเปรียบเทียบ
โอ้นางก็ว่าง
เขา
โอ้โ
เนาะ
มีเขา
อ๋อ
ฮคงคงมีการนับเลย
มีวิธีการศึกษากันเยอะแยะ ใช่ใครชอบกดดังอะไรนี่เขาไป
แล้วโครโมโซมครับ
เอ
ศึกษามาหมด
เหรอครับโครโมโซมที่เป็นของ
อ
ของเพศสตรีมีเยอะกว่าไหมครับ หรือเท่า ๆ กับเพศชาย
ก็คือคือปกติคนเราจะมีโครโมโซมเท่ากันหมดก็คือ
ครับ
อืม
สี่สิบหก โครโมโซม
ครับ
ค่ะ
ก็หรือ ยี่สิบสาม คู่แ
ค
ค่ะ
ต่โครโมโซมคู่คู่สุดท้ายคู่ที่
รับ
ยี่สิบสามนี่จะเป็นตัวกำหนดเพศ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะเป็น เอ็กซ์เอ็กซ์
X X อ่ะฮะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชายก็ เอ็กซ์วายเพราะฉะนั้นในตัวที่กำหนดก็คือตัวตัวเชื้ออสุจิหรือสเปิร์มที่ที่ที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปครับ
เอ็กซ์วายครับ อืม ครับผม
อืมคราวนี้เนี่ยอาจถามก่อนว่าหลังจากที่คนไข้เข้ามาเลือกเพศของบุตรละ
ครับ
มันมันมันประสบความสำเร็จได้ตรงตามเป้ามากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับวิธีทีนี้วิธีในการเลือกเพศเนี่ยจริงๆมันก็ถ้าแบ่งคร่าวๆเลยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
มีสองวิธีก็คือก่อนก่อนที่จะผสมกันหรือก่อนปฏิสนธิกับหลังปฏิสนธิ
ครับ
ถ้าก่อนปฏิสนธิเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ใช้เรื่องของหลักของอาหารการกิน
อืม
บางคนบอกว่า ถ้าอยากจะมีลูกชายต้องกินหนักไปทางโปรตีนมีโพแทสเซียมมีโซเดียมอะไร
ครับ
อืม
เยอะต้องกินเนื้อสัตว์กินอะไร
ครับ
เพราะว่าสเปิร์มผู้ชายชอบแบบนั้นเหรอคะ
เยอะแยะ คล้ายๆว่าเขาศึกษามาเป็นแบบนั้น
อื
อ๋
แต่พวกนี้ฟัง
ม
อ
หูไว้หูนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คืออาจจะ ดูเรื่องของ วัน กำหนดวันว่าวันใช่คือคือถ้า
วันธงชัยอย่างเงี้ยเหรอ ปฏิทินจีนนี่นะคุณหมอ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ฮะหมายความว่าวันตกไข่
อ๋
อ๋อหนู
อ่าวันตกไข่
อครับ
คิดว่าแบบกลางปฏิทินจีนมาเลย
อันนี้ผมเดาว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นกรดเป็นด่าง อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ใช่ความเป็นกรดเป็นด่าง
อ๋อ
ครับครับ
แล้วก็แล้วก็เรื่องของการเขาบอกว่าถ้าอยากมีลูกชายเนี่ยต้องขี้เกียจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำการบ้าน
อืม อ๋อ นาน ๆนาน
ต้องแบบ
ๆ ทำการบ้านทีหนึ่ง
ประเภท sniper
ครับ
ยิงทีเดียวต้องเห็นผล
โอ้โฮ
ต้องขี้เกียจมีอะไรกัน
ต้อง
ใช่
เงี้ยเหรอ
แม่นยำ
เอาเฉพาะวันตกไข่วันเดียว
ไม่ ต้อง ต้อง ต้องแม่น
อันนี้คือคือวิทยาศาสตร์ที่เขาเขาศึกษา
ไมาคุณผู้ชายทนได้เหรอ
เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าเชื้ออย่างที่บอกว่า <laughs> ก็คิดดูว่าอยากจะมีลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงมากกว่ากันเพราะนั้นความอยากนี้ต้องชั่งใจเอาเอง
อ้าวหนูอยากรู้
ถ้าถ้า ถ้าถ้าอยาก ถ้าอยากต้องการมีจริง ๆ ก็ต้องทนน่ะ
ใช่
ค่ะ
ต้องทน
แต่
เป็นต้องเป็น Sniper
นี่คือหมายความว่าไม่ใช่แค่ไม่มีเพศสัมพันธ์นะต้องไม่แบบ
ไม่ ไม่มี
masturbate ด้วยนะ
เขาเขาบอกให้อั้นไว้ให้อั้นไว้แล้วก็ไป
ไม่มีบ่อยจนเกินไป ครับผม
ทีเดียววันที่ตกไข่เลย
อืม
คราวนี้พอได้ลูกผู้หญิงออกมาปั๊บนะรู้เลยว่ามันแน่
ครับ
<laughs>
<chuckles> ไปไหนมาก่อนหนีไปเที่ยวไหนมา
ซึ่งมันอาจจะ
อืมไม่ได้
แต่เดี๋ยวก่อน
เสร็จเลย
อัดอั้นไว้ที่ฉัน
ช้าก่อน
ฮะเดี๋ยว
ครับ
พวกนี้เนี่ยผลผลการศึกษามันก็ไม่ได้ดีมากหรอกฮะมันก็เป็นแค่เป็นแค่อาจจะ
ไปกันใหญ่
ข้อมูล
ช่วยได้
อ
เบื้องต้นนะครับครับ
บ้างส่วนหนึ่งนะครับ
ืมอ่าอยาก
ผม
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเชื้ออสุจิมันไม่ได้มีเรดาร์นะ
ได้ผู้ชายต้องอั้นไว้
เอาล่ะครับ
มันไม่ได้มีหน้าตาด้วยจะไป
อืม
ใช่ไหม
เอาล่ะครับ
แล้วก็อีกการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการคัดเลือก
ครับ
คัดเลือกเชื้อ
คัดอันนี้คือวิทยาศาสตร์ละ
อืม
วิทยาศาสตร์
ครับ
อ๋อ
เขาจะมีวิธีการเขาทำเป็นเหมือนกับลู่วิ่งให้ให้ให้สเปิร์มเนี่ยเขาเขาเขาไปเก็บ น้ำเชื้อมาเสร็จแล้วก็ให้ผ่านคอลัมน์มันหนึ่งซึ่งจะมีการเหมือนเหมือนที่กรองเลยอะ
เหมือนไส้กรองน้ำ
เหมือนเลือกผลไม้เลยเ
เหมือนไส้กรอง
อ่ะ
หมือนเลือกขนาด
น้ำ
เหมือนไส้กรองน้ำผู้
ผลไม้อะไรสักอย่างเลย
อ่าประมาณนั้นครับ
หญิงคัดออกอย่าง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ที่วิ่งเร็ววิ่งจุดจ๊าดกว่า ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสเปิร์ม
ครับ ไปลู่หนึ่ง
Y มันจะไปเร็วเพราะตัวมันเพรียว
อืม
ใครมาถึงเส้นชัยก่อนเขาก็กรองไว้ แต่มันก็อาจจะมี
ครับ
X ที่มันว่องไวมาหลุดมาบ้างใครจะไปรู้
อ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ื
พวกนี้ก็คือฟังหูไว้หูครับ
ม
ครับ
แต่ว่ามันก็มันก็มีมีคนทำแล้วได้ประสบความสำเร็จก็มาแชร์กัน
อืม
แล้วก็อาจจะมีรวมไปถึงเรื่อง เรื่องการปรับสภาพ สิ่งแวดล้อมด้วยในช่อง
ครับ
อืม
คลอด เพราะว่า
ถือว่าเราเป็นช่องคลอด
ใช่ อันนี้ฟังดู
คือหนูต้อง decoration หรอหรือว่า
อันนี้พูดให้เบาที่สุดแล้ว
ครับ
ยังไง
ใช่
ไม่ใช่มีเสียงเพลงอะไรนะไม่ใช่นะเป็นสิ่งแวดล้อม
อันนั้นอันนั้นอาจจะจะบิวเล็กน้อยแต่ว่า
อ๋อครับ
คือ เชื้อที่เป็นเป็นเชื้อผู้หญิงนะครับหรือ Y เนี่ยเออ X เนี่ยนะครับ
X ค่ะอืม
ชอบความเป็นความเป็นกรดมากกว่า
ครับ
ในขณะที่เชื้อผู้ชายนี่ชอบความเป็นด่าง
อืม
อืม
อืม ก็จำง่ายๆผู้หญิงนี่เปรี้ยว
อ
ครับอื
แต่ผู้ชายนี่
ื ม
ม
ค่อนข้างดื้อด้าน
เลยชอบ
เป็น
<laughs> ผู้
ด่าง
ด่าง
หญิงเปรี้ยวผู้ชายดื้อ
มากกว่าอ้าวแล้วมันจะปรับยัง
อ่า
ครับ
ไงคุณหมอเขามียากินเหรอคะหรือว่า
เอาง่ายๆถ้าจะทำให้เป็นด่างเนี่ยเขาก็ต้องใช้เขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดาเคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินเขาเอาไป
ทาเนี่ยนะ
เอาไปผสมถูกครับถูกต้องนะทำขนมปังขนมเค้กเขาผสมน้ำสองช้อนผสมน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ทิ้งผสมเสร็จแล้วก็เอาไปสวนล้างในช่องคลอดทำให้มันเป็น
ทำขนมเค้ก ครับ ทำขนมเค้ก ครับ อื ม
ทำให้มันเป็นด่างก่อน
เป็นเทคนิค
เออฉันว่าเธออั้นเถอะว่ะ
นะ
<laughs> ผู้หญิง
ให้เลือกเอา
ผู้หญิงมันจะไปสวนล้างยัง
มันมีหลายเทคนิคมีหลาย
อ่า
ไงนะ
เทคนิคครับ
ในขณะที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะพูดคู่กันไปเลยกันผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนจาก
ครับ ครับ
เบกกิ้งโซดาเนี่ยก็ต้องเป็นกรดอ่อนๆก็เป็นน้ำส้มสายชู
เบกกิ้งโซดา
อ๋ออู้
เอาน้ำส้มสายชูเข้าไปสวนล้างเนี่ยนะ
สองช้อนสองช้อนนะฮะแล้วก็
ทั้งสองเพศเนี่ยอยู่ในห้องครัวหมดเลยนะ
เออฉันว่าให้มันเกิดมาเป็นเพศอะไรก็ได้ขอให้มันครบสามสิบสองอะ
อยู่ห้องครัวหมดเลย ขออนุญาตนะครับตอนนี้คุณหมอครับยังไม่หมดอีกยังมีอีกครับผม
ยังเขายังไม่หมดแค่นั้นยังมีเทคนิคอีกมีเทคนิคอื่นอีกนะครับเทคนิคก็คือเขาพูดถึงเรื่องว่า
ครับผม
ท่าทางและอันนี้อาจจะลงลึกไปนิดนึง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มทำท่าให้ดู
อ่าเป็นเทคนิค
จะดีแหละ
<laughs> ผมว่าเอาเอาภาพอินเสิร์ตดีกว่าไหมนะช่วงนี้มึนๆหัวอยู่
ครับ เป็นมึนหัว
ครับ
คือตอนนี้จดอยู่ว่า
ครับผม
คือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือวิ่งเร็วจุดจ๊าดชอบความชอบดื้อด้านใช่ไหมต้องเป็น
ครับ ครับ
อ่า
ด่าง
ครับผม
แต่ว่า ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอึดไม่ค่อยอดทนเพราะฉะนั้นจะต้องส่งให้ถึงที่เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะต้องจะต้องเอ่อเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะต้องลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่งให้ถึงที่
เอาละ ใจเย็นมด
ในขณะที่ผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงอยากได้ผู้หญิงเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องต้องให้ตื้นที่สุด
ตื้นที่สุด
ต้องไม่อ๋อ
กลับกันอีกฟังแล้วปวดหัวไหม
ไม่ลึกที่สุดก็ตื้นที่สุด
ตื้นไปก็ไม่ท้องป่ะ
ใจเย็นๆมดกำลังจินตนาการใหญ่เลยคุณหมอ
ครับ
อันนี้ที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเดี๋ยวนะอันนี้ที่หมอพูดมาทั้งหมดคือวิธีการก่อนปฏิสนธิ
อ้าวหนูอยากรู้
ก่อนปฏิสนธิ
ก่อนปฏิสนธิทั้งหมดเลย
เป็นความเชื่อนะ
ครับครับอันเนี้
ใช่
ถูกไหมคุณหมอ
ยถือว่าจะมีโอกาสได้เพศ
เอ่อก็มีบางคน คือคือบางคนก็เคลมว่าเจ็ดสิบแปดสิบแต่ว่ามันเคยมีการทำทางการแพทย์ดูแล้ว
มากน้อยแค่ไหนครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าก็ไม่มันก็ดีกว่าโยนหัวโยนก้อยนิดนึง
อ
อืมมากกว่าห้าสิบห้า
ก็คือ
ื
สิบอ่ะ
ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังผลอะไรมากแต่คือคือถ้าไม่เดือดร้อนก็ทำไปเช่นอันได้ก็อันไปถ้าอยากได้
ม
ครับ
ผู้ชาย
อ๋อแต่
ครับ
ถ้าจะเอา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 
ส่วนล้างนี่ฉันเดือดร้อนจะไม่
ด่างเข้าไปสวนล้างได้แล้วก็เขายังห้ามอีกนะฮะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
ครับ
เอ่อควรจะต้องมีต้องให้ฝ่ายหญิงถึงจุดสุดยอดพร้อมๆกันอีกนะครับถ้าถ้าเป็นอยากได้ลูกผู้หญิงต้องอั้นไว้ยากมากเลยฟังดูแล้ว
อืม มดจดจดไว้ทันไหมจดไว้ทันไหมมด
คุณหมอ
นึกจดอยู่
เดี๋ยว
แค่จะ
ครับ
สรุปอีกทีนึงไหม
แค่จะมีใครสักคนมาแต่งงานกับเราแล้วมี
ครับ
ก็ยากแล้วใช่ไหม
เพศสัมพันธ์กับเราก็ยากละยังต้องให้มีแบบพร้อมกันต้องอั้นไว้ต้องทาน้ำส้มสาย
ครับ
วุ่นวาย
ชู
อืม
มาก
อยากได้ลูกผู้ชายทาเบกกิ้งโซดา
ครับ
ถูก
ทาออกมา
ครับ
ครับ
มันเป็นตุ๊ด
ฮะ
อืมลำบากใจอีก
คุณพระคุณเจ้าช่วยจะทาเบกกิ้งโซดาไปเพื่ออะไร
กลุ้มใจแทนจริงๆ ครับ
คือคือด้วยด้วยเหตุนี้มันก็เลยมีวิธีคนวิธีการคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
อ่ะ
ทางทางการแพทย์เพราะฟังดูแล้วทำมาทั้งหมดแล้ว
อ๋อครับ
มันไหวไหมเนี่ย
ก็ยังก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับใช่
อืม
นะ
ครับ
อันนี้วิธีหลังปฏิสนธินี่ทำยังไงก็คือก็จะแบ่งเป็นย่อยๆอีกสองอันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันหนึ่งก็คือมีการคัดเลือกตัวอ่อนเลย
อ๋อ
อืม
คือคือเดี๋ยวนี้เราเราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า
ครับ
มีวิธีการผสมข้างนอกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่า
ที่เราเรียกว่า อิกซี่ หรือ ไอ วี เอฟ อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
เป็นการที่คุณหมอก็จะให้วิธีกระตุ้นให้ยาไปกระตุ้นไข่คุณแม่ก่อนฉีดยาอะไรก็แล้วแต่ถึงวัน
ครับ
ค่ะ
นัดนัดไปแล้วก็ไปเก็บไข่
อ่า
ครับ
เก็บไข่นี่ต้องผ่านกรรมวิธีไม่ใช่เก็บไข่เหมือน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 เก็บไข่ไก่ไม่ใช่นะ
เหมือนเก็บไข่ไก่นะอ่า
ครับ
ก็ต้องไปเจาะไปดูดมาทรมาน
ทรมานอีก
ครับ
คุณผู้หญิงคุณเป็นแม่นี่ต้อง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 ลงทุนมาก
สุดยอดใช่ไหม
ครับ
อืม
พอจากนั้นก็น้ำเชื้อมาผสมผสม
ครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขาจะเลี้ยงเป็นตัวอ่อนไปจนถึงระยะเริ่มเริ่มแรกนะฮะ
ค่ะ
ถึงระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะมีการตัดเซลล์บางเซลล์ไปตรวจดูว่าตัวอ่อนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม อื
เพราะนั้นวิธี
อืม
ม
นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่
ครับ
อ๋อ
ๆแต่ว่าของขั้นตอนวิทยาศาสตร์แล้วก็ยุ่งยากมาก
มันแบบไอ้นี่มากเลยนะ
โอ้เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับหมอ
ใช่ คือถ้าเลือกแล้วชัดเจน
ครับ
มันคัดไง
ก็มันมันมันก็คือเป็นการคัดคัดตัวอ่อน
คัดไปแล้วล่ะ ระบุละครับ
ใช่
อันนี้เป็นการใช้วิธีกันเดียวกันกับอย่างเช่นต้องการคัดเชื้อที่แข็งแรงคือในแง่ของโรคภัยด้วยไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยว
อ๋อ อ่าอันนั้นอันนั้นก็สามารถเอาไปใช้ในการโรคบางโรคมันอาจจะ select เพศเช่นหมายความว่าเป็นเฉพาะในเพศชาย
ค่ะ
ครับ
หรือเพศหญิงเนี่ยวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้ในการคัดเลือกได้เหมือนกัน
อ๋อ อื ม
ครับอืม
ค่ะโอ้โหแต่นี่ นอกจากขั้นตอนและค่าใช้จ่ายมันจะต้องแบบ
ครับเป็นเป็นหลักหมื่นถึงแสนแน่นอน
มหาศาลแน่นอน ครับต่อครั้ง
โอ้โ
ใช่ใช่
ซึ่งก็ไม่ได้ใช่ครั้งเดียวใช่ไหมครับที่ต้องทำ
ห
ถ้าโชคดีก็ครั้งเดียวจบนะแต่ว่า
อืมครับ
แต่อันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นวิธีการคัดเลือกตัวอ่อนก่อนการฝังตัว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยเป็นวิธีที่ใช้ในอดีตเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครอยากทำละก็เป็นหลังการที่ตัวอ่อนฟักฝังตัวไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่าจนกระทั่งเด็กเป็นตัวละ
ครับ
อืม
เป็นตัวมีตั้งครรภ์เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
คุณหมอก็ใช้วิธีเจาะน้ำคร่ำหรือว่าเอาตัวอย่างรกอะไรเนี่ยนะไปตรวจไปตรวจ
อืม
ครับ
โครโมโซมพูดง่ายๆก็จะรู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง
แต่รู้ตอนนั้นเราก็ยังไงอะถ้าเราถ้าเกิดเราอยากได้ผู้หญิงแล้วเป็นผู้ชายแล้วแล้วยังไงอะ
ครับ แก้ไม่ได้แล้ว อันนั้นแค่รู้เฉยๆใช่ไหมครับ
ก็ก็แค่รู้เฉยๆยกเว้นว่ามันเกี่ยวเนื่องกับโรคโรคที่อย่างเช่นว่าเป็นในผู้ชายแล้วเราพบว่าเด็กคนนี้เป็นผู้ชายโอกาสจะเป็นสูงมาก
อ
ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะต้องยุ
ครับ
ืม
ติการตั้งครรภ์
อื
อุ้ย
อืมแต่แต่ในบางประเทศมีนะครับที่พอรู้ว่าเป็นเพศไหน
ม ครับ
แล้วเขาไม่ต้องการเนี่ย ก็ก็อาจจะต้องยุติคือมีการเลือกยุติการตั้งครรภ์
อ๋อเขามีกฎหมายให้ให้ดูแลเรื่องนี้ได้
เขาเขาคงไม่ได้มีกฎหมายแต่เขาคงแอบไปทำ
อ๋อครับ
ใช่อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นวิธีที่ที่อย่างที่บอกคงไม่มีใคร
โอ้ยใจร้ายไปเนาะ เออใจร้าย
ครับ
แนะนำ
ไปมาล้างน้ำส้มสายชูเหอะ
อ่า นะ
<chuckles> ยอมแล้วใช่ไหม
<laughs> เออยอมละ
คุณหมอป้อมครับ คราวนี้วิธีต่างๆที่เล่ามานะครับทั้งหมดเนี่ยวิธีไหนในปัจจุบันตอนนี้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดครับ
เนี่ย เอ่อก็จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหา อย่างที่บอกนะครับถ้าสมมติว่าถ้าจะหวังผลมากที่สุดเลยจริงๆก็คงต้องใช้วิธีที่เป็นวิทยาศาสตร์หน่อยที่ได้ผลได้
ครับ
อืม
มากแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเรื่องเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
อืม
เรื่องสุขภาพด้วยเรื่องอะไรด้วยไม่ใช่ว่าคือการได้ตัวอ่อนมาแต่ละแต่ละตัวอ่อนเนี่ยมันเป็นของที่มีค่ามากนะ
ใช่
ครับ
บางทีการที่ไปตัดไปไปตรวจมาเนี่ยมันทำให้ตัวอ่อนนั้นอ่อนแอลงได้
อืม
ครับ
อืม
นั้นก็ต้องต้องเผื่อใจไว้ด้วยแทนที่จะมีลูกสักคนหนึ่งที่แข็งแรงเพศอะไรก็ได้กลายเป็นว่าลูกก็ไม่ได้แต่รู้ว่าตัวอ่อน
ครับ
ได้ผู้หญิงอ่อนแอมาคนนึง
นั้นเป็นเพศอะไรมัน
อืม
เนี่ย
ก็มันก็ไม่ดี
เขาบอบช้ำ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือโดยส่วนตัวก็อยากให้มองหลายๆด้านแต่คิด
ครับ
อืม
ว่าการมีลูกครั้งหนึ่งมันเป็นพรที่ได้แล้วอะ
ครับ
อืม
คือยิ่งถ้าลูกเป็นคนดีน่ารักสุขภาพแข็งแรง
ครบถ้วนแล้วอ่ะ
ฮะและอย่างที่คุณมดบอกตั้งแต่แต่แรกเดี๋ยวนี้เพศเด็กเลือกเองใช่ไหม
ครับ
ใช่อ้าวจริงๆให้ให้มันออกมาครบสามสิบสองแล้วแบบ happy สมบูรณ์อ่ะมด
ครับ
ครับ
ว่าจบแล้วนะเอาจริงๆแ
ครับ
อืม
ต่เราก็บางคนมันเหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่ ครับไม่เหมือนกัน
ครับ
เออคุณหมอมดเคยได้ยินความเชื่อแบบไม่แน่ใจคุณหมอเคยได้ยินไหมเช่นอยากได้ลูกชายต้องกินน้ำอัดลม
เราก็เข้าใจ
อยากได้ลูกสาวต้องกินช็อกโกแลต
<chuckles> ครับ
โอ้อย่างนี้พนักงาน น้ำอัดลมนี่คงลูกชายกันตึม
นั่นน่ะสิ
ครับ
มันก็มันก็เป็นความเชื่อครับหรือหรือแต่จริงๆมันมันคงมีผลไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ที่บอก
ครับ
อืม
ก็อันนี้คือเขาทำถึงขั้นวิทยาศาสตร์แล้วรู้พฤติกรรมของ X กับ Y แล้วมัน
ครับ
ค่ะ
ยังได้ผล ห้าสิบกว่ากว่าเปอร์เซ็นต์
อื
อ
แค่นั้นเองนั่นเอง
ม คืรับ แล้วมีความเชื่อแปลกๆ
ม
ดั้ง ดั้ง ดั้งเดิมที่คุณหมอเคยได้ยินมาอีกไหมครับ อยากให้เล่ากันฟังบ้างในวิธีการ
ก็ก็
นี่ยังไม่แปลกอยู่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
เลือกเพศ เผื่อจะแปลกกว่านี้อีกมีไหมครับ
<laughs> ก็ก็ก็คงมีอีกนะฮะแต่ก็ก็แล้วแต่แต่วัฒนธรรมแต่แต่ละประเทศไปบางทีบางคนต้องให้กินอาหารนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็คิดว่า
ครับ ครับ
มันก็คงได้ผล ในเรื่องของความเชื่อมากกว่า
ครับ
นะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งคือ
อืม
ถ้าเรารักษาสุขภาพที่ดีทั้งตัวฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีบุตรในช่วงที่ที่ ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ครับ
บางคนบางคนเด็กเกินไปก็ไม่แนะนำว่า
อืม
ตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อยนี่ก็
ค่ะ
ครับ
ไม่ดี อายุมากเกินไปก็ไม่ดี
อืม
อืม
มันจริงๆมันมีช่วงของเขาอยู่ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบห้าเดี๋ยวนี้นะครับก็
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าร่างกายแข็งแรงมีบุตรง่ายเนี่ยเราก็เรามีถ้ามีมากกว่าสองคนโอกาสที่จะมีเพศมันก็ให้เลือกง่ายกว่า
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะคุณหมอคะการ
ในปัจจุบันครับผม
การมีเพศของลูกเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์ไหมคะเช่นบ้านเนี้ยมีแต่ผู้หญิงหมดเลยอะ
อ๋อ
บ้านนี้มีแต่ผู้ชายหมดเลยอะ
อ๋อ
เอออันนี้ก็ตอบยากไม่เคยมีใครวิจัยนะฮะแต่ว่าก็น่า
ครับ
เออ
สนใจเหมือนกันบางบางบ้านเป็นอย่างนั้นจริง
บางบ้านเป็นและบางบ้านนะพี่ตั้มญาติหนูว่ามี
พยายามจะมีลูกชายแต่ก็ไม่ได้ อืม
มันมีเป็นแฝดไปเรื่อยๆ
ครับ
สามคู่
ครับ
ๆแต่แฝดเนี่ยเป็นเป็นเป็นกรรมพันธุ์ได้
อื
อ่าแฝดเป็น
อ๋อ
ม
กรรมพันธุ์คือมีตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานก็มี
ใช่ เอามาแฝดหมดจนอ่ะ
ครับ
เอ่อเร็วๆนี้มีคนหนึ่งที่ประเทศต่างประเทศนะที่ว่าคุณแม่เนี่ยคลอดแฝดติดต่อกัน
ครับ อืม
ในช่วงชีวิตเขาเนี่ยสามหรือสี่รอบ
อืม
ครับ
คือคือดกมาก
ครับ
ฉันว่าแม่ร้องอ่ะ
ใช่
ครับ ต้องเป็นเจ้าของทีมฟุตบอล
อ่ะแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาค่ะแล้วมากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ